อ้าวสวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมเดอะเงาะ ชาแนล นะครับ วันนี้ต้องตกใจครับผมเปลี่ยนตัวแล้ว ผมเล่นเป็นนักเวทแล้วนะ เพราะว่าไอตัวแอดผมมันบั๊ก มันแล้วก็ไม่รับการแก้ไขสักที ผมก็ขี้เกียจอะไรแล้ว เล่นใหม่แม่งเลย เปลี่ยน ไอ ดี ด้วย ก็คือวันนี้จะมาฟาร์มไอ้นี่ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ อยู่แผนที่ทะเลสาบจันเซี่ยวครับ ตรงซากเมืองชูวาเนี่ย เนี่ยครับบอสก็คือไอ้ตัวนี้น้ำพุเนี่ย มันกำลังจะโผล่หัวขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาบอกถึงรายละเอียดว่ามันต้องยังไงตัวนี้ทำไมถึงตัวนี้ดีสุด ไอ้ตัวนี้มันจะเกิดไวครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู อ่า ได้สองเม็ด ก็คือถ้าใครอยากจะได้เพิ่มอีกเม็ดนึงก็คือต้อง last shot บอสให้ได้ด้วยครับ จะได้สามเม็ดสูงสุดนะตัวนี้ ก็คือไอ้บอสตัวนี้มันไวยังไงดียังไงก็คือเนี่ยเราต้องช่วยกันยิงไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยไอ้ตัวเม่นเนี่ย แล้วบอสมันจะมันจะเกิดไวครับ เราจะไม่พูดถึงไอ้พวกที่ยืนกินแรงอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าณ channel นี้ไม่มี ก็คือทุกคนช่วยกันยิงอยู่ มีในกิลมาทำกันด้วยเนี่ย มีผมมีเพื่อนน้องอะไรพวกเนี้ย พวกแฟนผมอะไรเงี้ยมาฟาร์มกันอยู่ ถ้าไม่มีคนยืนอุ้ยตรงกลางนี่ บอสเกิดไวครับแป๊บเดียวไม่ต้องกลัว แต่บางคนก็ไม่รู้นะ ว่าต้องตีมอนตรงนี้ แล้วบอสมันจะเกิดไว นี่น่าจะเพิ่งประมาณหนึ่งนาทีนะ ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วย เดี๋ยวดู หลังจากบอสตายนะครับ เวลารับเนี่ยเกิดแล้วเห็นไหมครับ น้ำพุ น้ำพุมาเนี่ยคือยังไม่เกิดนะ ถ้าตีสักนิดนึงเนี่ย เห็นสักตัวปึ๊บ น่าจะออกแล้วแหละ เห็นไหม ก็คือต้องตีไอตัวเม่นนั้นนะครับ มันถึงจะเกิดไวอ่า อันนี้คือทำ damage ต่ำจะได้หนึ่งเม็ด ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเอาแบบไม่ไม่มีคนตีไหมตัวหยุดตีก่อนนะ
Sound resumed.
โจ้โจ้ โจ้หยุดตีก่อน ยืนเฉยๆ มายืนเฉยๆดิ พี่อัดคลิปอยู่ มายืนเฉยๆก่อน ไม่ต้องมาตี มายืนก่อน อยู่เฉยๆก่อน อยู่เฉยๆก่อน นี่ก็คืออย่างเนี้ย ไม่มีใครตี มีคนนั้นตีอยู่คนเดียวนะ เดี๋ยวผมพิมพ์บอกให้เขาหยุดก่อน เนี่ยครับ เห็นปะยังไม่มี เห็นปะบอสเนี่ย แม้แต่น้ำพุเนี่ยยังไม่ขึ้นเลย เห็นปะครับ ยังไม่มา เห็นปะก็คือเนี่ย ถ้าไม่มีใครตีเลยอ่ะ บอสตัวนี้มันจะไม่ออกมานะครับ มันจะมีลูปเวลาของมันอยู่ แต่ว่าประมาณเลยห้านาทีอ่ะ เลยแน่นอนอ่ะ ห้าถึงสิบนาที เห็นไหมครับ โอเคนะ โจบาโจตีต่อ เนี่ยพอเราเริ่มตีเห็นป่ะ มันก็จะมีเนี่ย มันก็จะขยับบอสมันก็จะมา คือถ้าเราไม่ตีมันเลยเนี่ย มันไม่เกิดครับบอสอ่ะ เกิด มันเกิดนะ แต่ว่ามันนานมากกว่าจะเกิดอ่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราช่วยกันตีอ่ะ มันก็จะไวครับ
대상이 너무 멀리 있습니다.
มัวซุย มัวพูดเห็นไหมครับ ทำ damage ไม่ทันชาวบ้านเขาเลย <laughs> ก็โอเคครับ ประมาณนี้ นี่ ไอเม็ดนี้ ถามว่าเอาอะไรก็นี่ ไอเม็ดนี้ ถามว่ามันยังไง เม็ดเท่าไหร่ นี่เลย เห็นไหม แล้วเวลาขายของอ่ะ ไม่ต้องไปตั้งต่ำสุดนะครับ เนี่ย ตอนนี้ อย่างตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบแปดใช่ไหม ผมอ่ะตั้งขายทีอ่ะนู่น สามสิบกว่า สามสิบห้า ผมตั้งอ่ะ เนี่ยดูดิเห็นป่ะ มันตัดราคากันเนี่ย เนี่ยห้าสิบ สี่สิบ สามสิบกว่าเห็นไหมเนี่ย ตั้งแต่ตรงเนี้ยมันตัดราคากัน ก็คือเราไม่จำเป็นนะ เราปล่อยให้เขาขายไปก่อนก็ได้ อืม ผมตั้งอ่ะ สี่สิบอ่ะ ออกหมดนะ ตอนตื่นเช้ามา อันละสี่สิบ อันละสี่สิบห้า อย่างเงี้ย อืม มันไม่จำเป็นต้องตั้งต่ำสุดนะครับ การขายของอ่ะ ถ้าตั้งต่ำสุดอย่างนี้ ตัดกันไปตัดกันมาก็ไปดีครับ ของมันก็ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ฝากไว้ ตามนั้นนะครับ เนี่ย พอเราเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ตีเลยมัวอธิบายอยู่ ตีสักทีที่เนี่ย เดี๋ยวก็เกิด <coughs> มาละ ไอตัวนี้เพิ่งเล่นได้สองวันเนี่ยครับ มันของมันยังไม่ ไม่ ไม่ได้ฟูลมาก ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆมันจะได้สามเม็ดนะ อ่า เดี๋ยวผมยิงให้ดูรอบนึงดีกว่า น่าจะลาดได้อยู่ เออ มันจะมีอีกที่ด้วยนะ อันนี้ อันนี้ เม็ดสีนี้ แต่ผมไปดูแล้วไม่ ไม่ work อ่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย เมืองร้างอาถรรพ์น่ะ แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ warp ไปตรงนี้ แล้วก็เดินไปตรงนี้นิดนึง มันจะอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ผีอ้วนๆตัวใหญ่ๆ ผีก้องกอยอ่ะ แต่ว่าผมว่ามันนานอ่ะ กว่าจะเกิดนาน นานเกิน อยู่ตรงนี้ดีกว่า ผมว่าไวกว่า ก็ประมาณนี้ครับ ช่วยกันตีด้วยครับ ผมฝากไว้ด้วย เพราะว่ายืนนี่ โห ยืนกันเป็นขบวนการเลยอ่ะ พอบอสเกิดก็ขยับมาตีกัน
Sound muted.
ต้องอีกสักตัว น่าจะเกิดแล้วแหละ อีกตัวนี้
문화원이 접속했습니다.
โอเคมาละโอ้โห ดูแมวแต่ละตัว ไม่น่าจะได้อะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ เดอะเงาะ ชาแนล เหมือนเดิม ผมเล่นนักเวทแล้วนะ ประมาณนี้ครับ ฮ่าฮ่า ขอบคุณครับ